ขอ นอบน้อม แด่องค์ชินวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณและพระมหา กรุณาธิคุณผู้เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา โดย เสียงกล่าว โอกาสมายังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถระนุเถระครูบาอาจารย์ ท่านผู้รู้ทั้งหลายที่เป็นอริยสงฆ์และสมมติสงฆ์ เป็นต้นเป็นประธาน ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรมสัมมาปฏิบัติ จงปรากฏชัดต่อศรัทธาสาธุชนท่าน ผู้ชมทั้งหลาย ในช่วงของ ยามค่ำ กับอาทิตย์ ที่จะต้องจารึกบันทึก ให้ศักดิ์สิทธิ์ณการเพลาวันนี้นั่น หมายถึงเป็นวันที่ยอดเยี่ยมอีกวันหนึ่ง หมายถึงเป็นวันที่ ให้ชื่อเรื่องว่าเยี่ยมยาม และเยียวยา เยี่ยมเยือน และเยียวยาเยียวยาสองส่วน ส่วนกายและส่วนใจ ส่วนกายอาจจะเป็นข้าวของเงินทองทั้งหลาย ส่วนใจอาจจะเป็นธรรมะ ให้อยู่กับความเป็นจริงให้อยู่กับสัจธรรมให้ปลดปลงปลดปล่อย ไม่ยึดมั่นถือมั่น อยู่พร้อมที่จะลา มา พร้อมที่จะจาก ย่อมมีการพลัดพราก ให้มันเป็นเรื่องธรรมดา สาธุชนท่านทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพมายืนยัน กับสิ่งที่เราทำกันเล็กๆในกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง เพื่อที่จะ อาศัย ศักยภาพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่ได้ ดันด้น ด้วยความเสี่ยงด้วยความยากด้วยความลำบากเหลือเกิน กับการที่ จะไปเยี่ยมยามเยี่ยมเยือนแล้วก็ไปเยียวยา นั่นหมายถึง เปรียบดัง ผู้ออกศึกสงครามแล้ว ต้องการกำลังเสริมต้องการกำลังเพิ่มในการที่จะส่งเสบียงลำเลียงสู่แนวหน้า อย่างนั้น ดังนั้นถ้าเรารู้ความหมายอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่มันได้มากกว่าคำว่าเยี่ยมเยือน และไปเยียวยานั้น นั่นคือกำลังใจ นั่นคือ <coughs> ทุกคนยังเป็น จุดศูนย์รวมทุกคนยังพอที่จะ ตะเกียกตะกาย แม้ตัวเองจะประสบภาวะลำบาก แม้ตัวเองจะประสบภาวะที่วิกฤต แต่ไม่เคยเลยสักนิด ที่จะคิดถึงตัวเอง ไม่เคยเลยสักนิดที่จะต้องเอาตัวเองเป็นที่หนึ่ง นี่หรือที่เขาเรียกว่า เป็นนักบุญหัวใจแกร่ง เป็นนักบุญหัวใจกล้า เป็นนักบุญที่ประกอบด้วยศรัทธาเป็นนักบุญที่ลงมือทำเองหาเองระดมเองช่วยเหลือเองแบ่งปันเอง อย่างนี้ หรือที่เขาเรียกว่านักบุญชั้นแนวหน้า เป็นนักศรัทธาชั้นเลิศที่เกิดศรัทธาที่จะปกป้องพร้อมที่จะสนับสนุนและ ส่งเสริมพระพุทธศาสนา บุคลากรในทางพระพุทธศาสนานี้ มีหนทางเดียวที่จะทำให้พระพุทธศาสนารอด นั่นคือความอยู่เย็นเป็นสุขของพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ ที่จะเป็นกำลังสำคัญหลัก ของพระพุทธศาสนาที่จะนำธรรมความเป็นจริงของพระศาสดา ออกมาเผยแผ่ให้พุทธศาสนิกชนรวมตัวกันเพื่อที่จะปฏิบัติให้ชัด พิสูจน์ให้เห็นจริง ดังนั้น การที่อาตมาภาพมาไลฟ์ เพื่อที่จะได้บันทึกจารึกกับท่านทั้งหลายไว้พร้อมทั้งภาพอินเสิร์ตทั้งหมดทั้งปวง เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ ซึ่ง หากจะเป็นคำถามหรือ หากว่าจะขัดข้องกับหนึ่งผู้หนึ่งผู้ใดใครก็ต้องขอโทษด้วย แต่ถ้าหากเป็นส่วนหนึ่งที่ ช่องเล็กๆกำลังเล็กๆพลังน้อยๆเนี่ย ที่จะไปเยี่ยมเยียนที่จะไปเยียวยา กับคนรอบวัดกับคนรอบข้างกับคนรอบบ้าน กับคนที่เคยมีพระคุณกับพระพุทธศาสนาเคยมีพระคุณกับวัดกับวา อย่างน้อยกัน หยดน้ำหนึ่งหยด ลดลินหลั่งลงไปใน สถานการณ์อย่างนี้นะท่านทั้งหลาย แต่ว่าภาพเชื่อเหลือเกินว่า มันน่าจะเป็นยาทิพย์ยาใจ สำคัญที่สุดนะ เพราะไม่แตกต่างจากเลย ไม่แตกต่างจากคนทั่วไปทั้งหลายเลยที่จะต้องประสบกับความลำบาก ไม่แตกต่างกับบุคคลทั่วไปเลยที่จะต้องต่อสู้ห้ำหั่นกับความเสี่ยง ไม่ต่างจากบุคคลทั่วไปเลยที่ เราจะต้องหาเสบียงและเลี้ยงตัวเองให้รอดในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่เหตุไฉนบุคคลกลุ่มหนึ่ง ซึ่งที่อื่นอาจจะมีดีกว่านี้ก็ขออนุโมทนา แต่อาตมาภาพจะโฟกัสมาที่ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดปากดง ที่จะจุดประกาย ให้ ชาวไทยและชาวโลกทั้งหลายได้รู้ว่า เขาปิดกั้น โรคภัยไข้เจ็บ แต่ไม่ได้ปิดกั้นน้ำใจ ไม่ได้ปิดกั้นที่จะไปเยี่ยมเยือนช่วยเหลือเยียวยาแก่กันและกันเลยนะ แล้วเราไม่ได้ประมาท อยู่ในวงล้อม ท่ามกลางของโรคทั้งหลาย ซึ่งเราก็รู้ดีว่า ปลวกมันเกิดจากไม้ สนิมมันเกิดจากเหล็ก โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดมาจากร่างกายเรานี่แหละ ซึ่งเราก็รู้ดี แม้แต่หมอไม่รักษารักษาโรคให้หายได้ ก็ตามในร่างกายนี้ เพราะอะไร เพราะ มันลงตรงที่เป็นคำสอนของพระไตรลักษณ์ของพระพุทธเจ้า นั่นคืออนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นกฎของธรรมชาติของกฎของธรรมดา เตรียมตัวที่จะลา มาเพื่อที่จะจาก แต่สิ่งดีที่จะจากและจะฝากไว้เนี่ย เกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้ จะจากไปทั้งทีต้องมีดีติดไป อันนี้สำคัญนะท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลาย ดังนั้น ไม่ต้องกลัวทีเดียวว่า มาแล้วไม่เกิดคุณค่า มาแล้วไม่ได้สร้างประโยชน์ มาแล้วไม่ได้เสียเปล่า มาแล้ว เกิดมาตัวเปล่า อันช้างม้าวัวควายเนี่ยเกิดมาแล้วยังมีเขาหนังเป็นศักดิ์ศรี คนเราเกิดมาต้องมีชั่วและดี แต่หากพิกัดตรงนี้จะพาทำแต่ดีโดยส่วนเดียวโยม จะทิ้งความดีเป็นสง่าราศีแก่เชื้อชาติวงตระกูลของเรา และรักษามรดกธรรม ให้ถึงลูกถึงหลานของเราไม่ให้ลูกหลานเราเจอกับกาลียุคคนที่ไร้ศีลธรรม ซึ่ง ไม่มีเครื่องหลักประกันเลยว่า สิ่งเหล่านี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใดใครจะทำแทนเราได้ไม่มี ดังนั้นกิจกรรมที่ทำในวันนี้ ส่วนหนึ่งนั้น เพื่อสนอง ต่อ ความต้องการ และส่วนหนึ่งนั้นเพื่อชื่นชมยกย่องบุคคลสำคัญ หลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ดีใจมากๆก็คือวันเกิดของโยมทิพย์อาตมาภาพ แล้วก็โยมวิชัยและโยมนาลีตลอดทั้งโยมทิพวรรณตุ้มศรี โยมอนงคงไทยศิริกุลโยมลำพยืนยงโยมนิตยา โยมสายพิน โยมดารณี หลายคนหลายท่านเลยล่ะ โยมมณีรัตน์เนี่ย ทุกคนทุกท่านมีความสำคัญทั้งหมด ซึ่งอยากจะประมวลให้ทราบคร่าวๆว่า โต๊ะนั้น อาตมาภาพไม่ได้ออกเลยสักบาทนึงของโต้งโต๊ะจีน ซึ่งทำมามากกว่าราคาอีกซะอีกด้วย เพราะอะไรอาตมาภาพไม่ได้พูดเองโยมพูดเองโยม ผมพูดเองถ้าถามว่าโอ้ กับข้าวบนโต๊ะขนาดนี้ล้นโต๊ะขนาดนี้มี 1,500 2,000 3,000 แน่นอนไม่ใช่โยม อาตมาภาพโทรไปหาโต้งโต๊ะจีน บอกโต้งพระอาจารย์ โต๊ะต้องการโต๊ะจีน6โต๊ะนะวันที่11เพน เท่านี้เองโยม ก็จัดมาร่วมทำบุญด้วย เพราะอยู่ในบ้านนี้ เรามีของดีมากมายในบ้านปากดง ดังนั้น สิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลาย จะเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ที่เมตตาอนุเคราะห์ มาฉันเป็นแล้วครูบาอาจารย์ท่านให้สัมภาษณ์ให้ธรรมะก็ค่อยๆทยอยตัดต่อไปนะ ตอนนี้สดๆร้อนๆนี่ต้องการเอานำความปิติ มาฝากกับท่านทั้งหลายตรงนี้ให้ปรากฏชัดเป็นหลักฐานหลักชัย ให้ได้รู้ว่าเราพูดจริงแล้วทำจริงแม้แต่ กำลังเล็กๆน้อยๆก็ตามเถอะ เรารู้ดีว่าเราไม่สามารถที่ จะมีพลังมหาศาลดั่งเม็ดฝนที่จะตกให้ทั่วฟ้า หรือจะช่วยคนลำบากยากจนซะเต็มกำลังประดาไม่ใช่ ช่วยเท่าที่ทำได้ให้เท่าที่มี เอาดีเท่าที่พอ ตามความเป็นจริงทำน้อยๆแต่ขอให้นานๆและทำบ่อยๆเท่านั้นเองโยม นี่คือหัวใจนะต่างคนต่างจัดกันมานะฮะ ท่านทั้งหลาย ซึ่งเดือนเกิดของ โยมวิชัยเดือนเกิดของโยมอูโยมเกิดเดือนเกิดของโยมนารี กรกฎานี้รวมพลคนทำดีกันแล้ว ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้วก็กำลังฤทธิ์ขอคุณพระศรีรัตนตรัยกำลังฤทธิ์ของหลวงพ่อสุขไทย พ่อปู่ไว้ทัดผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ประทานพรอำนวยชัยให้พรต่อ โยมอูโยมวิชัยโยมนาลี ที่ Happy Birthday วันเกิดในวันนี้แล้วมาทำบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ขอให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปนะ ส่วนเดือนหน้านั้นแพลนมีอยู่แล้วอนุโมทนาถึงโยมทิพวรรณ ตุ้มสิริเนี่ย ซึ่งเมื่อปี 5556 ได้ทอดกฐินบ้าง ได้ทำหลายอย่างเลยนะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญ ซึ่งถ้าหากว่ามีแพลนที่จะจัดเดือนเกิดสิงหา ท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลายก็เตรียมตัวไว้ด้วย เตรียมตัวไว้ใน plan ของเดือนสิงหากรกฎานี้กิจกรรมนี้จบไปแล้วเหลือกิจกรรมเดือนสิงหาคมหลังเข้าพรรษาไปแล้วโยม จะนัดหมายอาทิตย์ที่2ของเดือนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง จะเป็นวันที่เท่าไหร่จะเป็นที่แน่นอนหรือไม่มีอะไรบ้างขอท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่ เป็นสมาชิกของทางช่อง YouTube วัดปากดงนะ ธรรมะสอนใจวัดปากดง 1,400 ท่าน คิดว่าสถิติจะเพิ่มขึ้นทุกวันวันละคนสองคนนะ เหลือท่านสองท่านก็สุดแท้แต่ เนี่ยเป็นบุญเหลือเกินเป็นแรงบันดาลใจเหลือเกินที่จะต้องมา มีเล็กมีน้อย ก็จะให้ได้ดู กับวิถีชีวิตความเป็นไปในการประพฤติและปฏิบัติธรรมเนี่ย ถึงซึ่งได้ มอบหมายถวายพระมาให้แล้วล่ะว่าถ้าสมัครที่ YouTube แล้วอยากจะฟังเทศหนึ่งอยากจะดูเห็นเป็นไปในพลวัตในแต่ละวันกิจวัตรในแต่ละโอกาส ทำอะไรบ้างพอที่จะแบ่งสรรปันได้ก็จะนำเสนอต่อท่านทั้งหลาย เพื่อไม่ทราบความไม่พลาดการเคลื่อนไหวและสิ่งสำคัญประเด็นสำคัญก็จะไม่พลาดสิ่งด้วยจะอัปเดตตลอดอย่างเงี้ยโยมนะ นั่นก็ฝากไว้ด้วยทุกคนทุกท่านวันนี้ออกมาอนุโมทนาบุญ นะเจ้าของวันเกิดของโยมวิชัยโยมนาลีโยมอู นะเดือนหน้าแผ่ถึงโยม ทิพวรรณตุ้มสิริเนาะ ดังนั้นวันนี้ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ด้วย แล้วก็ในความในใจ ในวันเกิดคล้ายเดือนเกิดของ โยมวิชัยฝ่ายสนับสนุนเสบียงมรรคทายกทำทุกอย่าง และรับบัญชาทุกเรื่อง แล้วจัดการเสร็จสรรพ เรียบร้อยหมด ปรารภถึงโยมอู ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา ธรรมะจัดสรรธรรมะจัดให้เรียบร้อยพระอาจารย์ทุกอย่างทุกประการไม่เคยหนักใจสักครั้งหนึ่ง แม้แต่ไปอยู่โรงพยาบาล ไม่มีปัจจัยสักบาทก็ได้ส่งท่านเป็นกำลังสำคัญไถ่เนื้อไถ่ตัวไม่งั้นไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเพราะอาตมาภาพไม่ได้เก็บสะสมปัจจัย ไม่เคยมีเงินพันเงินหมื่นเงินแสนติดบัญชีส่วนตัวเลยโยม ดังนั้นเมื่อเราตรวจสอบในใจของเราแล้วเนี่ย มันสิ้นสงสัยมันไร้สิ่งที่เราต้องปรารถนากอบโกย หากแต่หัวใจเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยเปล่าๆนี้เลยโยม ให้มาแสนก็หมดแสนโยมให้มาล้านก็หมดล้านให้มาร้อยก็หมดร้อยล้าน เพราะอะไร เพราะเราทราบดีว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเสบียงหรือเป็นอุปกรณ์เป็นทรัพยากรส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสร้างทานบารมีได้ ไม่เก็บหรอกโยมให้หมด ให้หมดแล้วมีแล้วเป็นไงก็อยู่เฉยๆไปก่อนถ้ามีละให้อีก <laughs> ให้จนหมดให้จนใจมันจะหมดจด ว่าจะเอาอะไรอีกไหม ไม่เอาโยมธรรมภาพไม่เอาไม่อยากได้ ทำไมถึงไม่อยากได้ เพราะเฉพาะตัวเองก็คือฉันวันละมื้อก็อิ่มพอแล้วพออยู่ได้แต่บารมีต่างหากโยมมันยังไม่อิ่ม ความดีต่างหากที่ยังไม่อิ่ม ดังนั้น นะมั่นใจแล้วสามารถสร้างบำเพ็ญบารมีด้วยกันได้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย สร้างโบสถ์ ถึงขนาดเอานาไปจำนำก็ทำมาแล้ว เหลือแต่อย่างเดียวขายไป2 งานอยู่ ขายที่ดินที่บ้านเพื่อมาสร้างโบสถ์สร้างนู่นสร้างนี่ไว้เป็นหลักประกันไว้ สร้างไปแล้วโยม แต่มาภาพดูแล้วก็เหมือนว่าสิ้นสงสัย เฉพาะส่วนตัวนะ สิ้นสงสัย ในตัวเราเองมั่นใจตัวเราเอง แม้แต่ที่ดินที่นาของปู่จะขอขายขอ น้องก็ขายสัก2 ไร่ยังขายเลยโยมเพื่อที่จะเอาเงินมาสร้างถาวรวัตถุจารึกบันทึกไว้เป็นสมบัติของพระศาสนาส่วนรวม ดังนั้นเมื่อสละได้ของสิ่งที่เรารักเราห่วงมากที่สุดนั่นคือสมบัติของปู่ย่าตายายพ่อแม่ ยกให้ มีเท่านั้นจริงๆก็ขายเท่านั้นแหละโยม จากนั้นจึงไม่เป็นผลว่าหมื่นแสนหรือล้านเนี่ย ในวงเงินเคยมี12 ล้านอย่างนี้ก็หมดโยมให้ไม่เหลือ แล้วไม่เสียดายด้วย นั่นจึงมั่นใจส่วนหนึ่งโดยส่วนตัวนะ ส่วนโยมจะมั่นใจก็ตามอาตมาภาพหรือไม่ก็สุดแท้แต่ศรัทธาพิจารณากันเอง ที่เราพาทำบุญทำดีนั้นต้องการให้ได้สร้างบารมีสั่งสมบุญกุศลกันเนาะ วันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายทั้งวันเลยอยู่ ต้องขออนุญาตอาจจะมาดึกไปนิด แต่ก็คิดว่าจะจารึก ในช่วงโอกาสที่จะมาเยี่ยมยามและเยียวยา ได้ทำบุญ และได้ทำทานได้เป่าเค้กได้ทานเค้กได้ร่วมงานสร้างบารมีสั่งสมความดีได้ทานได้ทำได้ประพฤติปฏิบัติก็น่าจะเป็น สิ่งที่เป็นมงคลอนุโมทนาบุญนะ งั้นก็ขอโอกาสนิยมขออนุญาตล่ำลาโยมท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ เพื่อที่จะ ได้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโยมเนาะ สำหรับตอนนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนโยมขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดาและอนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านที่ร่วมบุญมาแล้วก็ร่วมอนุโมทนาวันทาสาธุบุญด้วยก็ขอให้ได้รับส่วนกุศล ทุกคนทุกท่านขอความร่มเย็นเป็นสุขเป็นตาให้ธรรมจงบังเกิดขึ้นกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร
ธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี
ชีวิตจะรุ่งเรืองนา เชิญมาเข้าวัดทำบุญ